สวัสดีค่ะทุกคน เจน เจนฝันดีต่องวดนะจ๊ะ ขอโทษทุกคนที่เจนไม่ได้ลงโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะคะ โทรศัพท์เจนมันรับบันทึกข้อมูลไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เสียดายเหมือนกัน เจนฝันค่ะ เจนฝัน ฝันว่าเลขเจ็ดสี่หกมันปะทะตัวเรา และตอนเช้าวันหวยออก เจนฝัน เจนขอเขานั่นแหละจ้า เจนฝันว่าลูกค้าค่ะ เขาอายุ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีอะค่ะ คือก่อนนอนอะเจนฝันว่า เอ้ย เจนขอเขาว่า ขอให้ฝันถึงตัวเลขที่มันจะออกพรุ่งนี้ ลูกทุกข์เหลือเกิน ลูกอยากให้เลขมันออก และอยากให้ทุกคนถูก และให้ทุกคน ถ้าทุกคนถูก หนึ่งในล้าน หรือสิบในล้าน ก็ต้องมีคนเมตตาเราแหละ นิดๆหน่อยๆ เจนอะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ เจนหาค่าขนมให้ลูกเจนนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ เจนก็อยากถูกเองด้วย แล้วเจนถูกเอง เจนอยากกลับบ้าน เจนอยากไปอยู่ที่บ้านนอกค่ะ ไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกค่ะ อยากให้ความอบอุ่นแก่ลูก เจนก็เลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน ว่าขอให้ฝันเห็นเลข อืม ฝันเห็นเลข แล้วก็แบบบอกให้คนอื่นเขาถูก ให้คนอื่นแบบที่เขากำลังทุกข์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย มีโชคกับเรา เพราะเรารู้ตัวเองว่าตัวเราเองอ่ะ เราไม่ได้ว่ามีองค์หรือมีอะไรนะ หนูก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าเจนจะมีองค์หรือไม่มีองค์อะ แต่ความรู้สึกของเราคือ เอ้ย มันสังเกตตัวเองว่าเราบอกหวยเข้าเกือบ เกือบจะทุกงวดอย่างนี้ใช่ไหม อย่างสี่ศูนย์เงี้ย เจนก็ฝันว่าคนตายอยู่บ้านเลขที่ห้าศูนย์ เจนก็ตีแล้วตายสี่คนไง ก็เลยตี สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก ตีอย่างนี้ หนึ่งตุลาน่ะซื้อ สิบหกตุลาก็มาฝันอีก ฝันว่ามีคนตะโกนบอกเลข หนึ่งสี่ศูนย์ เราก็ตาม สองงวดไม่ออก งวดที่สาม หนึ่งพฤศจิกา เจนเล่นสามตัวแล้วบอกทุกคน เจ็ดสี่หก หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ ไม่มาค่ะ เอ้ย มาอยู่ มา มา โทษทีค่ะ ขอโทษค่ะ มาอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวเราเองเล่นสามตัวไง สิบคูณสิบ หืม ออกบนล่างอ่ะ ตัวไปกลับเงี้ย แล้วพอหนึ่ง เอ้ย สิบหกพฤศจิกาเนี่ย เราก็ฝันไง เราฝันว่าเลขมัน มัน มันลอย ก่อน ก่อนหน้านั้นเนาะ หนึ่งพฤศจิกาเลขมันลอย เข้าหาตัวเรา เจ็ดสี่หก เจนบอกคนเยอะมาก เจนจำได้ทุกคนว่าเจนพูดกับใครบ้าง แล้วคนทุกคนก็พูดกับเจน ว่าถ้าถูกอ่ะ จะมีน้ำใจให้ แต่พอถูกอ่ะ หรือไม่ถูกก็หนูก็ไม่รู้ ซื้อไม่ซื้ออ่ะ พวกคุณรู้อยู่ รู้ดีอยู่แก่ใจ อันนี้พูดตรงๆนะ เจนเป็นคนชอบคนพูดตรงๆ แบบไม่ตอแหลไม่เฟซใส่อ่ะ ไม่รู้ดิใครจะเกลียดเจนใน ใน ในคำพูดที่เจนพูดอย่างนี้ก็เจนไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เจนเป็นคนแบบนี้จริงๆแบบ คือให้ไปแล้วแล้วขอเราแล้วเราให้ แต่พอให้ไปแล้ว บอกลืมซื้อบ้างล่ะ ลืมบ้างละอย่างงุ้นอย่างนี้คือแบบยังไงอะ เจนก็เลยมีความคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยทีหลังไม่ต้องมาขอเราเพราะขอไปแล้วคุณไม่ซื้อ แล้วเวลาเลขไม่ออกเขาก็มีดราม่ากับเราอย่างงุ้นอย่างนี้อีกแต่เวลาเลขเราออกเขาก็มาเป็นอย่างนี้กับเราอีกก็เลยท้อค่ะท้อที่ไม่อยากจะบอกเลขคนอื่นเลยคือถ้ามีเงินนะซื้อแค่ไหนก็แค่นั้นสำหรับตัวเราเองแต่บางครั้งอ่ะในในจิตของมุมเราอีกมุมนึงอ่ะ เราก็อยากให้คุณถูกเราก็อยากให้คุณได้พอเราฝันดีปุ๊บเราก็อยากจะให้คุณ น้ำใจอะค่ะ คนละสิบยี่สิบสิบคนก็เป็นพัน เจนคิดอย่างนี้จริงๆสาบานออกจากใจเลยคิดอย่างนี้จริงๆอันนี้มันเป็นวิดีโอที่แบบ ระบายความในใจของงวดนี้พากันถูกหมดและอย่างหนึ่งเลขของเจนเจนให้ตั้งแต่ หนึ่งพฤศจิกาเจ็ดสี่หกเนี่ยเจนรู้อยู่แล้วว่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่าเลขมันต้องมาวันใดวันหนึ่งเพราะมันเป็นพศทิ้งพศงวดใหม่น่ะเจ็ดเอสี่หกน่ะแต่เจนฝันจริงๆอ่ะอย่างสีดำเลยเขาลอยมาหาตัวเราสี่หกอ่ะ เจนก็เลยบอกทุกคนว่าเห็นไหมมันออกนะแต่มันไปหลบอยู่หกสี่ศูนย์สี่อ่ะหวยที่มันออก สี่ศูนย์สี่อ่ะหกสี่มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วเจนก็เลยพูดขึ้นมาว่า งั้นขอให้ออกนะขอให้มานะ แล้วมาจริงๆอ่ะสี่หกเจนยังได้สองใบอ่ะลอตเตอรี่อ่ะเจนไม่ได้เล่นใต้ดิน เจนมีความรู้สึกดวงเรามันไม่ได้มั้งพี่ พากันไม่ได้มั้งสี่หก เลยไม่ได้ซื้อสี่หกหนึ่งหกอ่ะขนาดว่าขอเขาจริงๆจังว่าเออขอให้ฝันถึงสถานที่ว่าจะออกพรุ่งนี้เบอร์ร้านเสริมสวยอ่ะสี่ศูนย์หกทับหนึ่งหก มันมาเต็มๆอ่ะถ้าเราซื้อหกหนึ่งหกอ่ะถ้าตัดสินใจเล่นอ่ะเราได้โต๊ดนะ สิบยี่สิบเราก็ยังได้โต๊ดอ่ะแต่เนี้ยดวงเรามีแค่นี้ อืมแล้วทีเนี้ย งวดที่จะถึงเนี่ย เจนอยากให้ตามเลขที่เจนฝันคือหนึ่งเก้าเจ็ดที่เจนบอกงวดของวันที่สิบหกพฤศจิกาเจนฝันว่าฝาแฝดมาบอกเลขเขาเป็นตะเคียนสวยมาก เป็นตะเคียนสวยมาก เขามาบอกว่าเลขมันจะมาตัวเก่าจริงๆเลขอะมันต้องมางวดสิบหกพฤศจิกาเห็นไหมคะว่าเก้าเจ็ดไปอยู่หน้าหนึ่งอยู่หลัง มันแยกล่าง แล้วคิดว่า ถ้าดวงทุกคนมีกับเจน งวดวันที่หนึ่งธันวาเจนอะภาวนาให้เขามาหนึ่งเก้าเจ็ดบนและสองหนึ่งล่างนะคะ ใครก็แล้วแต่ ที่ถูกแล้วนึกถึงเจนเมตตาเจนช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆเจนรับหมดนะคะไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าคุณต้องถูกเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วค่อยให้บางคนถูกเป็นแสนยังไม่ให้เจนเลยค่ะบางคนถูกเป็นล้านยังไม่ได้สักบาทก็มีค่ะทั้งๆที่ก่อนยังไม่ถูกรับปากคุยดิบดีว่าจะให้พอถึงเวลาที่คุณถูกจริงๆคุณก็อ้างสารพัดอย่างเจนโดนมาหมดแล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่พวกคุณเลยค่ะน้ำใจนะคะน้ำใจล้วนๆค่ะขอบคุณค่ะ